ยอมให้เทพเบเซคกี้ยืนยันมาเกตไม่มีจุดอ่อน สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับ กับช่อง BK8 เกสนี่ Racing MotoGP นะครับ ซึ่งควันหลงครับที่สนามเรดบูลริงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มาร์คมาเกสเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 นะครับ แล้วก็มีเบเซคกี้รวมถึงเฟมินอัลเดเกนเนี่ยตามขึ้นโพเดียมมาครับ ซึ่งมาโกเบเซคกี้ครับนักบิดอิตาเลียนจากทีมอพิเลียเรซิ่งครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมรู้ดีว่าการสู้กับมาร์คเนี่ยเป็นแบบไหน ถ้าถามจุดอ่อนของมาร์คเนี่ยไม่มีเลย ผมรู้ว่าถ้าเขาแซงผมไปแล้วเนี่ยผมแซงกลับไม่ได้และเขาเนี่ยเร็วกว่าผมแบบเห็นได้ชัดเลย โดยเฉพาะในการเร่งออกจากโค้งที่แตกต่างกัน ซึ่งเวลาผมเข้าโค้งกับนักบิดคนอื่นเนี่ยผมจะมีวิธีการหรือจะมีมุมในการแซงได้บ้าง แต่ถ้าเบียดเข้าโค้งกับมาร์คเนี่ยแทบจะแซงไม่ได้แล้วหาช่องไม่ได้เลยครับ ซึ่งเบสคีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นยอดนักบิดนะครับอยู่กับทีมอพิเลียมา แล้วก็ขับรถดูคาติเนี่ยมา 3 ปีกว่าแล้ว แต่ว่าเขาบอกเลยว่ามาร์คเนี่ยมาจับดูคาติแล้วมันแตกต่างจากคนอื่นอย่างชัดเจน ผมไม่รู้ว่ามาร์คคิดอะไรอยู่ หรือไม่รู้ว่าร่างกายของมาร์คทำด้วยอะไร แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือร่างกายกับรถเนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน และณตอนนี้ไม่มีใครหยุดมาร์คได้แม้กระทั่งตัวผมรวมถึงนักบิดคนอื่นๆ ก็จามนะครับก็กลายเป็นว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยมาร์คมาเกสนี่ร่างทองครับแล้วก็หยุดไม่อยู่ครับได้ double win นะฮะ6สนามติดต่อแล้ว แล้วสัปดาห์นี้เดี๋ยวรอดูที่ฮังการีนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมาร์คมาเกสก็ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามบาราตอนปาร์คที่ฮังการีแล้วมาร์คให้สัมภาษณ์บอกว่าสนามนี้มันเข้าทางเข้ามือเข้าตีนผมมาก หวังว่าผมจะทำผลงานได้ดีนะแหมมาร์คพูดแบบนี้คนอื่นได้เครียดเลยครับก็ถ้ายังฟอร์มแบบนี้ต่อเนื่อง double win ไปเรื่อยๆ ไม่เกิน 4 สนามครับจะเป็นแชมป์โลกอย่างเป็นทางการแน่นอนอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามาร์คมาเกสเจ้าหนูเด็กระเบิดที่ปัจจุบันกลายเป็นรุ่นใหญ่แล้วเนี่ยจะ comeback กลับมาเป็นแชมป์ได้หรือไม่เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ